สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้เครื่อง Longpulse เอ็น ดี นะครับ เป็นเครื่องกำจัดขนโดยใช้ แยกนะครับ เป็นความยาวคลื่น หนึ่งศูนย์หกสี่ เนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลยนะครับ วิธีใช้ก็คือเราจะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็สับสวิตช์ด้านหลังเนาะ แล้วก็วิธีแรกเลยก็คือ ปิดเปิดกุญแจนะครับ ตึ๊ก แล้วก็พอมาถึงหน้าจอแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ interface นี้นะครับ รอมัน loading ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะอ่า ทีนี้เข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ interface โชว์ประมาณนี้เลย สิ่งที่เราต้องดูหลักๆเลยนะครับ ก็คือ pulse นะครับ ก็คือตัวของความยาวคลื่นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวของพลังงานนะครับ ก็จะมีสองค่าหลักๆนะครับ ส่วนอันนี้คือความถี่ความถี่ของแสงเลเซอร์จะออกเร็วออกช้า ปรับที่ตัวนี้ได้เลยเนาะ แต่ว่าเวลาเราใช้ก็อาจจะใช้ที่ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง ก็ได้ครับ เพื่อที่จะไม่ให้แสงมันออกเร็วเกินไปเผื่อแบบลูกค้าเจ็บได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เวลาใช้นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปรับอยู่ที่ไม่ สิบ ก็ ยี่สิบ เอ็ม เอส นะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือตัวของ Energy เนาะเวลาใช้เนี่ย อาจจะเริ่มสักช่วง สามสิบ ก็ได้ครับ แล้วก็ อีกหนึ่ง สิ่งที่สำคัญเลยก็คือตัวของ Spot Size ตรงนี้นะครับ Spot Size ตรงนี้เนี่ยยิ่งแคบก็จะยิ่งเจ็บเนาะซึ่งตัวของทางบริษัทเองเนี่ยจะแนะนำให้เป็นเริ่มตั้งแต่ หก นะครับ ถ้าใช้ Spot Size ใหญ่ไปก็อาจจะทำให้ มันอาจจะเบาเกินนะครับ ก็ผมก็จะใช้สัก หก ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้พลังงานที่ สามสิบ นะครับ ยิ่งใช้ Spot Size อันนี้เล็กมันก็จะยิ่งเจ็บนะครับ ก็ลองก็ใช้สักหกดูก็ได้ครับ อ่า สามสิบถึงสามสิบสามนี้ใช้เริ่มได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาใช้นะครับกด Simmer นะครับ เป็นการ เตรียมตัวของเครื่องเลเซอร์ให้มันเตรียมพร้อมใช้งานนะครับ หลังจากนั้นให้กด ready นะครับอ่า ทีนี้เวลายิงนะครับก็ ตรงนี้จะเป็น cooling ด้วยนะครับ เวลาทำก็แนบไปบริเวณที่ ผิวนะครับที่ต้องการเนาะ เสร็จปุ๊บ เวลายิงก็จะแนะนำให้ยิงเป็นคว่ำอย่างนี้เนาะเผื่อแบบ เวลาเลื่อนก็จะได้มาประคบในบริเวณที่ขนออกไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ขนยาวคือเวลาทำต้องโกนขนก่อนด้วยนะครับ อันนี้ยิงให้ดูว่าพลังงานมันออกเนาะ อันนี้ก็จะ ไม่เจ็บนะครับ อันนี้คือเซตไว้มันไม่ให้มันเจ็บมากนะครับ เวลายิงก็ ใช้ตัวของ cooling ประคบได้นะครับ อ่าอย่างนี้ เห็นไหมครับ ขนก็จะ มันก็จะจับขน ขนก็จะ ถูกยิงด้วยเลยเห็นไหมครับยุยุถูกยิงด้วยเลเซอร์ออกไปแบบนี้นะครับ อ่า พลังงานปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับ แต่เวลาเริ่มก็ให้เริ่มประมาณนี้ก็จะทำให้คนไข้รู้สึกไม่เจ็บมากนะครับผม เวลาใช้เสร็จก็กด standby ทิ้งไปนะครับ แล้วก็เอาปุ่ม simmer ออก อ่า แค่นี้เลยครับ